ค่ะพบกับ channel Nonny.com มันอีกแล้วนะคะวันนี้พัสดุสกุชี่ที่แท้นะคะที่สั่งมาขายนะคะก็ มาถึงแล้ว นี่นะคะ ใหญ่มากล็อตนี้นะคะ คือพัสดุนะคะ มันคนละบริษัทกันใช่ไหมแล้วเราล็อตนี้เป็นบริษัทแรกนะคะ ยังมีอีก 4 บริษัทนะคะ ที่เดี๋ยวจะมารีวิวพร้อมกันเลยนะคะ ถ้ามาส่งมาแล้วนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะมีเป็นขาไก่อีดิทค่ะ นี่นะ นี่นะคะ นี่นะ มาทั้งหมด 12 ชิ้นนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้ากับด้านหลัง คือเราจะเก็บของเราไว้ชิ้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าแบบ ไว้บีบไว้เล่นไว้ทำอะไรอย่างเงี้ย คือเราชอบนะคะ สโลว์มาก เดี๋ยวเราเอาของเราบีบให้ดูเนาะ ค่ะ ก็เราได้เก็บของเราไว้ชิ้นหนึ่งแล้วนี่ อันนี้ เล่นแบบเยอะมากแพ็กเกจยับแล้ว นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูความ slow กันเลยค่ะ คือมัน slow มากเลยอะเนี่ย ไม่ได้ slow เพราะถุงเนาะ กลิ่นก็หอมนะคะ กลิ่นแบบขนมปังเนาะ น่ารักมาก นี่นะคะของเรานะ เราก็เลยบีบได้นะคะ คือมันน่ารักมาก โอเคก็พวกนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ชิ้นละ 300 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ID Line ไว้ใต้คลิปนะคะ ถูกมาก 300 บาท เพราะว่าแบบ ร้านอื่นนะคะ ขายแบบ 350 บ้าง 400 บ้างอะไรอย่างนี้ นี่นะคะ ก็น่ารักอะน่ารักมาก
350
ค่ะ ก็อย่างต่อไปนะคะ จะเป็น
ไม่ใช่แตงโมจ่ายแล้ว100
โดนัทลิลักคุมะนะคะ มาทั้งหมด 20 ชิ้นนะ
แบบว่ามือสั่นเลยนะน้ำตาล
นี่นะคะ
บอกเป็นร้อยพี่บอกไม่ใช่200พอ 150แม่ค้าทอนเคยเป็นร้อยเหรียญ
ด้านหลังเป็นแท็กนะ ก็สโลว์นิดๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ แท็กแท้นะจ๊ะ น่ารักมาก ใครชอบลีลาคุมะต้อง ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็ชิ้นนี้ราคา 160 บาทค่ะ นี่ แอะ นี่นะคะ เยอะมาก แล้วก็จะมีเป็นขาไก่อีริทนะคะ อยู่ข้างใต้เต็มเลย เดี๋ยวนับก่อนว่ามีกี่ชิ้นนะ 2 เผื่อเขาส่งมาไม่ครบนะคะ ก็นี่นะ ชิ้นของเรา สโลเวอร์อะ ไม่อยากบีบเยอะ เดี๋ยวบีบให้ดูข้างในนะคะ เห็นเปล่า สโลว์มาก
อันเนี้ยเหรอ
Slower นะคะ ค่ะก็ นี่น่ารักมากใหญ่จัมโบ้มากเท่าหน้าเลยนะคะใหญ่มาก ใหญ่จริงๆบอกตรงๆนะคะคือแบบเวลาบีบเล่นนะคะจะบีบได้ฟินมากบีบฟินบีบแบบเอาไปนอนก่อนได้เลยอะแบบ เป็นหมอนได้เลยอย่างเงี้ย ฟินด้วยอะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวนับก่อน นี่นะคะ มีข้างในหยิบออกมาแล้วนะคะด้านหน้าเต็มเลย เดี๋ยวนับแป๊บนึงนะ ค่ะตอนนี้ลีลาคุมาเต็มตัวเลยค่ะ นี่นะคะน่ารักมาก ใครสนใจรีบมาอุดหนุนเลยนะคะชิ้นละ160 บาทเท่านั้นค่ะถูกมากนะด้านหลังก็จะเป็นขาไก่หมดเลยนะจ๊ะ ดูก่อน2 4 6 8 10 12โอเคค่ะครบนะ ก็ น่ารักคุกกี้กระดิ่งแมวมากอะ แพ็กเกจอาจจะหยับๆนะคะเพราะว่ามันซ้อนทับกันนะ นะคะ โอ้โหแบบเยอะมากอะ เก็บก่อนเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปหาตะกร้ามาใส่นะคะ น่ารักอะ160 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะก็ตัวขาไก่นะคะกับลีลาคุมานี่นะคะมีคนจองเยอะอยู่นะคะ คือเราจะไม่บีบของลูกค้าเนาะเราจะบีบของเรา <laughs> บีบให้เละเลย <laughs> คือตัวขาไก่นะคะ มีคนจองเยอะอยู่นะคะเยอะมากคือแบบ เกือบทุกคนเลยนะคะเพราะว่าร้านเราขายถูกมากแค่300 บาทเท่านั้นค่ะรีบมาอุดหนุนกันนะคะมีแค่12ชิ้นนะคะขาไก่ ส่วนเดือนนั้นลีลาคุมะคนก็สั่งเยอะเนาะ อ๋อบีบทายากค่ะ เดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูเลยละกันนะเพราะว่าของเราอยู่แล้วเนาะ นี่นะคะ กลิ่นหอมมากใหญ่เวอร์ นี่ค่ะด้านหลังคือเนื้อมันแบบมันซอฟต์มากเดี๋ยวอันนี้คือแบบเบาๆนะคะเบามากเนี่ยเบามาก เดี๋ยวเราจะมาบีบแบบ สโลเวอร์อะ ดูสิคะยังไม่ขึ้นเลย ขึ้นแล้ว คือมันสโลว์มาก นี่ขนาดบีบเบาๆนะคะเนี่ย ใครสนใจนะคะ รีบแอดไลน์มาเลยนะคะ slower บอกรับประกัน slow ทุกชิ้นค่ะ ไม่ slow ไม่ยินดีคืนเงินอ่ะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ slow ก็คือมัน slow อยู่แล้วอ่ะ มันต้อง slow ทุกชิ้นนะคะ เพราะแบบ ทุกคนคงรู้นะคะว่าแบบขาไก่อีลิทมันต้อง slow เนาะ slow มาก น่ารักอ่ะ เออ น่ารัก slow ด้วยอ่ะเฮ้ยกลิ่นก็หอม ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าเลยอะเอาไว้เป็นหมอนนะ นอนนี่แบบฟินเลยอะโอ้ยุบลงไปเลย แต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมมันเรียกว่าขาไก่อะเพราะว่ามันเหมือนแบบหอยสังเหมือนขนมปังนะ โอ้ตำหนิอันนี้คือมันมีตั้งนานแล้วนะคะ มันมีตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มเก็บสะสมนะคะ แบบพอเราได้พัสดุมาใช่ไหมแล้วก็ ดึงแบบ แบบดีใจมากก็เลย ตำหนิขึ้นเลยนะคะเราก็เลยแบบ สะสมไว้ชิ้นหนึ่งเพราะเรากะจะเอาอยู่ชิ้นหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ก็ชิ้นนี้เป็นของเราเลย คือแบบโอ๊ยภูมิใจมากที่ได้ทำตำหนิเพราะเราจะได้เป็นของตัวเอง ตำหนินิดเดียวอะคือแบบอันนี้คือแบบเราดึงมันจากถุงใช่แบบ แล้วเนื้อมันติดอยู่กับถุงอยู่นิดนึงใช่ไหมแล้วก็ ขาดเลย แต่ถ้าน้องๆซื้อไปนะคะ มันก็จะแบบถ้าแบบดูแลดีมันจะไม่มีตำหนินะคะ แบบค่อยๆหยิบค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราเจอปุ๊บเราก็แบบอ้ายขาไก่อีริท โอ้ my god หยิบเป็นอันแรกเลยนะคะ หยิบก่อนลีลาคุมะอีกเนาะ คือเราเจอเป็นอันแรกปุ๊บแล้วแบบ เรารู้อยู่แล้วว่าแบบขาไก่อีริทต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ปะแล้วแต่เรายังแบบ เคยบีบเนาะเคยบีบ 2-3 รอบ 2-3 ทีของแบบร้านที่เขาขายนะคะ แต่ว่าไม่เคยแบบ หยิบออกมาบีบแล้วแบบโอ้โหเนื้อมัน soft มันแบบแบบดีงามเลยอะ ดีงามมาก เล่นมาเป็น10 รอบแล้วนะตัวนี้บีบมาแบบประมาณ20 รอบแล้ว เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะคะ อันนี้เป็นของเราเนาะ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ แต่จะให้ดูรายละเอียดเนาะ เพราะว่าไม่ได้บีบนะคะ นี่นะคะ แพ็กเกจนะ ด้านหลังนะคะ จะมีเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีเป็นเว็บของ Erit ตรงนี้จะเขียนว่า Erit นะคะ ก็ด้านนี้นะคะ อ๋อตกใจนึกว่ามันเป็นสีแดงดูดิ นี่ค่ะมันติดอยู่กับไอ้นี่เนาะ ค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นเหมือนแบบ ตราของอีริทนะคะแล้วก็จะมีเป็นรวงข้าวนะ คือรวงข้าวมันต้องเป็นขนมปังใช่ปะแต่ทำไมเขาเรียกว่าขาไก่กันอยากรู้มาก นี่ก็จะมีเป็นภาษาญี่ปุ่นตัวใหญ่ๆเลยนะคะไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ slow เวอร์ค่ะคลิปนี้9นาทีแล้วอะนานเพราะอีริทนี่แหละ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายใครสนใจสกุชชี่นะคะชิ้นไหนนะคะก็แอดไลน์มาสอบถามเลยนะคะ ก็คอมเมนต์ก็ได้เนาะหรือว่าเดี๋ยวเราจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้เนาะ ค่ะก็ อย่าลืมมาสั่งซื้อสินค้ากันด้วยนะคะถูกมากอีดิท300ชิ้นละ300บาทนะคะส่วน ไอ้นี่ชิ้นละ160บาท ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย